สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเก่งพาเลาะนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ อู่ศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ ก็กำลังขึ้นรถนะ แล้วก็รถจะมี ที่ต่อเสร็จแล้วก็คือจอดอยู่ด้านนอกสองคันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็คือมาวันนี้ผมมา ฮะมาซื้อ ตัวเคียวนะครับเคียวลูกดาว ก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิปเลยนะครับ ที่นี่ก็ รับซ่อมรับบิ้วเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่อย่าต่อรถใหม่อย่างเดียวนะฮะการรับซ่อมรับบิ้ว คันนี้ก็ <coughs> คันนี้เสร็จเสร็จแล้วฮะเก็บ เก็บรายละเอียด <coughs> พี่คันนี้ไปส่งที่ไหนนะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ
อ๋อยังไม่รู้ส่งที่ไหนไหม
ยังไม่รู้ว่าส่งที่ไหนผมมาเก็บงานเฉย
อ๋อครับ ก็คือยัง <coughs> ยังไม่ <coughs> ยังไม่เจอพี่ศักดิ์แกนะครับ เลยไม่ได้ถามแกว่าคันนี้ส่งไหน <coughs> ครับงานเนียนๆสวยๆครับ ก็คือ อ่าในด้านของราคานะครับ อ่า เอฟ ซี ก็โทรมา หาพี่ศักดิ์แกโดยตรงเลยครับเพราะว่ามีหลายราคาหลายสเปคแล้วก็หลายขนาดนะครับ ฮะ เบอร์โทรก็ดีนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ แปด แปดนะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับคันนี้ สวยอยู่นะครับ นี่ก็คือ อ่า ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น งานดิบอยู่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ฮะ ยังทำสีไม่เสร็จ แบบนี้ก็ดีนะครับ ก็ดูรายละเอียดด้วย ช่วงล่างก็คือจะเป็นราง roller ประกอบครับ แบบนี้เหล็กหนาแข็งแรงมากครับ ไม่บิด นะฮะ ที่นี่พวก ชุด โครงตู้อะไรพวกนี้จะเป็น งานเลเซอร์นะครับ คือสั่งตัดเลเซอร์แล้วก็ มาประกอบขึ้นรูปได้เลยฮะ พวก ขนงซี่รอบนี้ก็จับน็อตครับ ที่นี่ไม่ได้ต่อรถอย่างเดียวก็จะมีขายมีร้านอะไรครับ พี่ศักดิ์แกเปิดร้านอะไรด้วยอยู่ที่ ตัวอำเภอดอนเจดีย์ครับ สุพรรณบุรี นี่นะครับ เหล็ก ดามเหล็กเหล็กยึดเสาคอนะครับหนานิ้วหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งนิ้วเต็มๆครับหนามาก คือไม่ต้องกลัวว่าเสาคอจะโยกนะครับ แข็งแรงครับ นี่ฮะ ตัวด้านข้างตู้นี่ก็จะอยู่ประมาณ สามหุ่นครับ หนาสามหุ่นเลย แข็งแรงแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวผม พาไปดู รถที่เสร็จที่จอดอยู่หน้าหน้าอู่นะครับ พวกนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาบิวนะครับ แล้วก็ที่เห็นนะครับช่างเบิร์ดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูคันที่เสร็จแล้วสองคันด้านนอกนะครับ คันนี้คันหนึ่งเดี๋ยวดูคันนี้นะครับ นะครับ สวยมากเลยครับ เนียนทุกจุดครับ โอเคครับ ก็พาดูคร่าวๆนะครับ พบเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ